มีขนมด้วยนะคะ ขนมเยอะแยะหลากหลายชนิดเลยนะคะ อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ อะโวคาโด นี่นะคะ อะโวคาโด มีแบบปั่น แบบปั่นก็มีนะคะ แบบเอามารับประทานเฉยๆก็มีนะคะ ย่างไป นี่ค่ะ นี่คือขนมหวานนะคะ ขนมหวานเนาะ นี่ค่ะ มหกรรมขนมนะคะ พี่น้องนะคะ ทางนี้ก็เป็นอาหารขนมแห้งนะคะ ที่เกี่ยวกับ เขาทอดนะคะ อันนี้น้ำมะม่วงน้ำ มะม่วงเบาน้ำปลาหวานนะคะ อันนี้ก็คือขนมนะคะ นะคะพี่น้อง เยอะแยะมากมายหลายชนิดนะคะ ทุเรียนก็มีนะคะ มีทุเรียนด้วยนะคะ อันนี้มันฝรั่ง มันหวานญี่ปุ่นนะคะ มันหวานญี่ปุ่นนะคะ นี่พี่น้องนะคะ มีมากมายหลายชนิดนะคะ จัดรายการ เทศกาลขนมหวานและผลไม้นะคะ แล้วก็ ทุเรียนก็มีนะคะ มีทุเรียนด้วยเนาะ นะคะ มีแบบเป็นแพ็คก็มีนะคะ แบบเป็นลูกก็มีนะคะ มังคุดก็มีนะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ยทุเรียน มีทุเรียนด้วยนะคะ มีกล้วย มีเผือกนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ ก็จัดรายการเนาะ จะมีเวทีด้วยนะคะ นี่ก็คือเวทีนะคะ จะมีเวที เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เอ่อ ชื่องานว่า เทศกาลผลไม้สดจากสวนนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟเกษตรปลอดภัยอีสานนะคะ น่ะนะคะ นี่พี่น้องนะคะ เทศกาลสด ผลไม้สดจากสวนนะคะนี่ค่ะพี่น้อง จะมีเวทีตอนค่ำๆก็จะมีการแสดงนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการ ซื้อการหาของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานเนาะ งานนี้จัดอยู่ในเซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาซื้อมาหามาชมมาชิมกันได้นะคะ มีหลายแบบหลายอย่างให้ เราได้คัดเลือกรับประทานกันนะคะ น้ำอ้อยสดก็มี นะคะขนมนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนเป็นลูกก็มีนะคะ นี่พี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้เขาก็จะจัดทำเป็นแพ็คนะคะ นี่พี่น้อง หอมตลบอบอวนมากเลยนะคะ หอมทุเรียนมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ มาซื้อมาหามาเลือกมาชมมาชิมกันได้นะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะนะคะ นะคะพี่น้องคนเยอะมากเลยนะคะ ถูกวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ พี่น้อง ถูกเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เทศกาลนะคะ เทศกาลผลไม้สดจากสวน ภูเขาไฟเกษตรปลอดภัยอีสานนะคะ นี่นะคะ